ตัดภาพมาตอนปัจจุบันพ่อของหัวหน้าตระกูลเจียงเขาได้บอกว่า หวูจี้ทำไมเพลิงมังกรถึงไม่ได้ผลกับแกล่ะเพลิงมังกรอย่างนั้นเหรอมังกรของแกน่ะมันไร้สาระ เอานี่ไปกินซะ นี่มันไม่น่าเชื่อ หวูจี้ฉันมีมังกรมากกว่าแกนะเว้ยก้าวมังกรปานเอาไปกินซะไอ้หวูจี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำไมงูพวกนั้นถึงได้ทำหน้าตาแบบนั้นกันล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านผู้ชมที่อยู่รอบๆก็ต่างอึ้งเพราะนี่เป็นการต่อสู้ของมังกรปะทะกับอสรพิษเก้าหัวและชายชราคนนี้ก็ได้คิดในใจไปว่าดูเหมือนว่าเจ้าเด็กคนนี้ยังคงซ่อนพลังเอาไว้เขาอาจจะเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ก็เป็นไปได้ฉันต้องรีบรายงานไปยังสำนักงานใหญ่แล้วล่ะว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์สูงส่งขนาดนี้ต้องได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่นี่เจ้างูพวกนี้มันกลัวมังกรอย่างนั้นเหรอ และหวูจี้ก็ได้คิดในใจชายชราที่ข้าได้ต่อสู้เนี่ยเป็นเพียงแค่ระดับกลางของหวูจุนเท่านั้นการต่อสู้ครั้งนี้มันช่างน่าเบื่อหน่ายจริงๆเลยแฮะเอาล่ะนะคงถึงเวลาที่จะต้องจบเกมที่โง่เง่าแบบนี้ซะแล้ว ไม่น่าเชื่อว่ามันจะสามารถทำลายกำแพงกั้นได้นะไม่น่าเชื่อเจียงหนานถูกต้อนมากเกินไปแล้วสินะ หวูจี้แกตายซะ และแล้วพ่อของแม่นางหลิงเอ๋อเขาได้บอกว่าพี่เจียง ผมเสียใจด้วยนะครับจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าหวูจี้นั่นจะฆ่าพ่อของท่านไปน่ะส่วนหัวหน้าตระกูลเจียงเขาก็ได้ตกใจพร้อมบอกไปว่าไม่ไม่นี่เป็นไปไม่ได้พ่อ พ่อพ่อส่วนแม่ของแม่นางหลิงเอ๋อกับแม่นางหลิงเอ๋อเนี่ยก็ต่างดีใจพวกเธอเนี่ยคิดไว้อยู่แล้วว่าหมู่ลี่จะเป็นฝ่ายชนะ ใครมันบอกกันฟ้าว่าหวูจี้มันกระจอกฮะหวูจุนอาวุโสของตระกูลเจียงเนี่ยเพิ่งถูกเขาอัดไปไม่ใช่หรอดูเหมือนว่าเจ้าหวูจี้นั่นจะเป็นเสือซ่อนเล็บสินะ ฉันก็เต็มที่แล้วนะนี่พวกเขายังคิดว่าฉันซ่อนอะไรอยู่อีกหรอ ให้ตายสิเจ้าหวูจี้นี่ทำตัวเป็นถ่อมตนอีกแล้ววู้แข็งแกร่งแล้วก็ยังถ่อมตนอีกหวูจี้นี่เป็นไอดอลของผม หงเสี่ยวเฟิงแกจะรอไปถึงเมื่อไหร่กันฮะ ฮะเขาพูดว่าหงเสี่ยวเฟิงอย่างนั้นเหรอหงเสี่ยวเฟิงเนี่ยเป็นยอดนักสู้ของเมืองจิงโจวไม่ใช่เหรอเขามาทำอะไรที่นี่กันแน่เนี่ย อ๋อข้าคนนี้นี่แหละคือหงเสี่ยวเฟิงผู้นำตระกูลนักต่อสู้ในจิงโจวหงเสี่ยวเฟิงหวูจี้แกฆ่าหนึ่งในสายเลือดของฉันฉันจะฆ่าแกเพื่อปลอบประโลมวิญญาณของพวกเขาเอง หุบปากไปเลยไปไอ้คนโง่กลับบ้านไปดูดนมแม่ไปถ้าแกยังทำแบบนี้อีกแล้วก็ฉันจะฆ่าแกนะอะไรนะ คิดว่าข้าเป็นเพื่อนเล่นของแกอย่างนั้นเหรอแก อยากตายใช่ไหมหงเสี่ยวเฟิงอย่าเพิ่งรีบร้อนสิมาช่วยฉันก่อนรอฉันฟื้นตัวและพวกเราจะไปฆ่ามันด้วยกัน และแล้วตอนนี้ก็ตัดภาพมายังครึ่งชั่วโมงต่อมาและหงเสี่ยวเฟิงก็ได้บอกว่าเจียงหนานเทียนเจ้าหายดีหรือยังข้ากำลังฟื้นฟูอยู่เฮ้ยฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกแกจะอวดดีมาจากไหนการที่แกให้ฉันฟื้นฟูตัวแบบนี้เนี่ยแกจะต้องเสียใจภายหลังอย่างแน่นอนที่แกได้ตัดสินใจแบบนี้ไปแล้ว เจ้าหวูจี้แกตายแน่นอนเจียนหนานเทียนเมื่อกี้นายเพิ่งแพ้มันมาคราวนี้นายมีแผนอะไรใช่ไหมแน่นอนพี่หงมั่นใจได้เลยว่าฉันจะสามารถล้มเจ้านั่นได้ เอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า อะไรนะ นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ยมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวขนาดนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยเหรอเนี่ยแย่แล้วล่ะ ไม่จริงและแล้วแม่ของเธอก็ได้บอกว่าหลิงเออทำไมสะเก็ดหินพวกนี้ถึงทำอะไรพวกเราไม่ได้เลยล่ะแม่คะนี่ต้องเป็นฝีมือของพี่ชายหมูลี่แน่นอนเลยค่ะ หวูจี้นายฝืนตัวเองเกินไปแล้วทักษะที่ทรงพลังขนาดนี้นายจะใช้ทิ้งใช้ขว้างได้ยังไงกันล่ะฉันกลัวว่านายจะใช้ได้อีกแค่ไม่กี่ครั้งถ้านายใช้เยอะกว่านั้นล่ะก็เส้นลมปราณของนายก็จะ และหวูจี้ก็ได้คิดในใจเขาต้องการที่จะทำอะไรกันแน่เนี่ยพยายามที่จะหยุดฉันอย่างนั้นเหรอน่าเสียดายนะฉันไม่ยอมให้ใครมาขวางง่ายๆหรอก ฉันพูดไม่ได้เป็นไปได้ยังไงกัน หวูจี้แกเป็นใครกันแน่ พวกของฉันอยู่ที่นี่หมดแล้วตระกูลเจียงของข้ามีเส้นสายมากมายในเมืองเจียงหนานแห่งนี้เพียงแค่พูดไม่กี่คำนักสู้ทั่วทิศก็จะมาทำร้ายแกแล้วฉันขอถามแกอีกทีว่าแกยังอยากจะฆ่าฉันอยู่ไหมสามผู้อาวุโส ท่านผู้นำเราอยู่ที่นี่แล้ว คำนับครับท่านผู้นำส่วนคนที่ยืนดูอยู่พวกเขาก็ต่างคิดในใจไปว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่มัน สามหมู่จุนนี่นา โอ้โห ดูเหมือนว่าพวกของข้าก็กำลังจะมาอีกนะ พันธมิตรตระกูลฝั่งเหนืออยู่นี่แล้วครับ คำนับท่านผู้นำ ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนักต่อสู้จำนวนมากมายืนอยู่ข้างหวูจี้และในนั้นก็มีหวูจุนถึง3คนตระกูลเจียงเจอศึกหนักแล้วล่ะและแล้วชายผมแดงก็ได้บอกว่าที่ฉันมาช่วยตระกูลเจียงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีชื่อเสียงในเมืองหลวงนี้เป็นอย่างมากแต่ว่าตอนนี้มันต่างกันไปแล้วเมื่อพันธมิตรฝั่งเหนือมายืนอยู่ข้างหวูจี้ดังนั้นฉันก็คงต้องถอนตัวจากการต่อสู้ครั้งนี้เพียงเท่านี้แหละใช่อนาคตของเราต้องเป็นพันธมิตรกับหวูจี้เขาเป็นผู้นำของพันธมิตรฝั่งเหนือพวกเรากลับซะ เฮ้ยพวกคุณอย่าเพิ่งไปสิพวกแกกลับมาเดี๋ยวนี้นะลูกพ่อเรียกพวกเขากลับมาเร็วซะ เจียงหนานเทียนคุณควรพอเรื่องนี้เพียงเท่านี้ถ้าคุณยังไม่หยุดแล้วก็พวกเราอาจจะเผยแพร่เรื่องแย่ๆที่พวกคุณทำเอาไว้เพราะงั้นพอแค่นี้เถอะนะหน่อยแก กำลังพูดอะไรนะกล้าดียังไง เจียงหนานเทียนแกต้องการที่จะฆ่าฉัน ฉันก็ต้องการเช่นเดียวกับแกแต่ฉันมีตัวเลือกให้กับแกนะตอนนี้แกสามารถช่วยชีวิตของครอบครัวตัวเองได้ฆ่าตัวตายไปซะ เจ้าเด็กเปรตหวูจี้อย่าอวดดีให้มากนะ ระวังเจียงหนานเทียนนี่คือแผนของแกอย่างนั้นหรอดึงพลังหยินออกจากร่างเนี่ยนะไอสารเลวพ่อผมเป็นลูกคนเดียวของพ่อนะหยินหยางของคนเราเนี่ยมันสมบูรณ์มาตั้งแต่เกิดถ้าถูกดึงออกไปแล้วก็ผมต้องตายอย่างแน่ ท่านผู้นำผมส่วนหวูจี้ก็ได้คิดในใจนี่มันวิชาผสานหยินขั้นสูงนี่นาวิชาเดียวกันที่เจียงหลิวนิ่วได้ใช้มีหน้าล่ะมันถึงได้แข็งแกร่งรวดเร็วขนาดนั้นแต่ว่าวิชานี้ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบว่าแล้วเชียวทำไมพวกนั้นถึงต้องการร่างหยินลี้ลับของหลิงเออหากเราไม่เจอแม่นางหลิงเออก่อนละก็ เธอก็คงแต่ว่านะน่าเสียดายแกจะต้องตายเดี๋ยวนี้ฉันจะดูแลตระกูลของพวกแกเอง